พันตำรวจเอกสันติกรเกษมผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกจักรกฤษสุวรรณคำสารวัตรสืบสวนสอบสวนนำกำลังตรวจสอบหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะคะร่วมกันที่บ้าน pattaya ลองสเตย์ในตำบลหนองปลาไหลนะคะรวบนักพนันได้ ยี่สิบสาม คนเป็นหญิง สิบแปด คนชาย ห้า คนพร้อมกับของกลาง จากการจับกุมสืบทราบว่ามีกลุ่มนักเล่นการพนันเช่าบ้านพักพูลวิลล่าเย้ยกฎหมายในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะเบื้องต้นก็ได้มีการควบคุมตัวนักพนันไว้ ยี่สิบสาม คนค่ะพร้อมกับนำของกลางส่งพนักงานสอบสวน ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางตามไปที่สภ.บางละมุงนะคะวันนี้ซึ่งก็เป็นท้องที่ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมนักพนันทั้ง ยี่สิบสาม คนเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ โดยหลังจากจับกุมและควบคุมตัวมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีในข้อกล่าวหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันไพ่ป๊อก แปดเก้า พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาตฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีเรื่องของมาตรการในการมั่วสุมนะคะเนื่องจากจะกลายเป็นการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางละมุงได้ควบคุมตัวนักพนันทั้ง ยี่สิบสาม คนส่งศาลจังหวัด pattaya เพื่อให้พิจารณาความผิดและตัดสินโทษในวันนี้ค่ะ
ไพ่สอง
ไปรุ่นครับ เออใช่สมัยก่อนเคยมาเลย